ก็เป็นทริปครั้งแรกของพวกเราเนาะทริปทัวร์เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางเสี่ยวเผิงอาก้อยเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเฮาก็ครั้งแรกคือกันถือเบาสุก
มอไซค์
เสา
ตัวมาพี่น้อง
ว่าสิอันนั้นมีหน้ามีนวลขึ้นไอ้เผิงจอยกว่าเขาแน่
ว่าสิบ่มาแหละเนาะ
กำลังมีน้ำมีนวลแบบชิจอยกว่า
ไปเอาไปหัวหน้า
โอ้นี่เออเออ
ลำนี้ก็ไปพร้อมกันบ่พ่อ
บีบซะ
อ๋อถุงเงินลายเลยแบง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 
มันหลายแท้
อืม
แบง
พังเฮ้ยน้องลาด
แบงก็เฮ้ย
มันมีดีได้แท้ช่วงนี้
กราบทักทายสวัสดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
บ่เช้าแล้วพี่น้องก็สวยเนาะตอนนี้แม่นสิบเอ็ดโมงแล้วบ่
สิบโมง
สิบเอ็ดโมง
สิบ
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 โมงเนาะ
เอ็ดโมงยัง
เอ็ดโมง
เฮาก็กำลังกาเกมเนาะสิออกแต่อันที่พักของเฮาเนาะเพราะว่าฝนตกหนักพี่น้องหนักตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนสอดแจ้งจนมันมันกำลังห่วยนี่อันนี้ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะเห็นบ่แต่ว่าเฮาก็เฮาต้องได้ไปนะพี่น้องเพราะว่าเฮามา
อ่ะมาอีกเด้อ เพราะว่ามันตกแห้งกันสิ เมื่อคืนนี้ตกอัน
เดินทางต่อ
ภารกิจเฮาก็คือการเดินทางเนาะเฮาต้องไปพี่น้องภารกิจเฮามื้อนี้ก็จุดหมายปลายทางเฮาก็น่าจะดอนเดชดอนแดงเนาะเมืองโขงของพุ่นแหละพี่น้องสิได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปพุ่นแหละ
มาถูกบ่ อ๋อหนามสิบ่ได้
กับทีมงานเฮาเนาะ
แล้วก็ข้ามได้พี่ยังสิข้ามบ่ได้ไปงานไปตอนตก
ไปเบิ่งนำกันว่าเขาสิข้ามบ่พี่น้องเรือเรือเรือทางนี้นะเรือทางปากทางอ่าเมืองมุ่นเนาะอันนี้เนาะว่าเขาสิข้ามไหมหรือบ่พี่น้องเฮาก็ต้อง
ก็ท่องเท้าจะได้สู้
ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮากายเกี่ยมเครื่องของเนาะพี่น้องเนาะเสี่ยวไป
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล
พร้อมแล้้ว
วอืมตู้หันพร้อมแล้วบ่
กูยังบ่พร้อมเลยนะกู
<laughs>
เฮาสิไปนอนใช่นี่
รอน
เมือง
ดอนเดชหรือบ้านคอนนี่แหละ
บ้านคอน
โคงบ้านบ้านคอนดอนเดช
คันอยากไปหาฟีลฝรั่งก็บ้านดอนเดชมันฟีลแบบธรรมชาติ
บ้าน
บ้านคอน
บ้านคอน
แม่นต้องขี่เรือเข้าไปนอนเกาะนอนอันนั้นบ่เด้คือ
คันอยากไปพาไปบ้านก็ดอนเดชพู้นแหล้ว
อันนั้น
เห็นแล้ว
เศร้านะอย่าไปพาพาไปบ้านนะเอาชีวิตมาหลอดแต่ละมื้อนี่ก็พอแหละ
บ่ไปก็ยา เมื่อย อันสิไปนอนกูว่าจอดรถอยู่อันหน้ากระซังบ่
แม่นติขี่เรือเข้าไป
อยู่ท่าอันนะอยู่ท่าบัก
แต่น่าก็สร้างหั่นแหละ
หน้ากระซัง
เฮาสิได้ขี่รถเข้าไป
กูก็ไปเทื่อหนึ่งเลยเด้ไปนอนบ้านคอน
เฮาก็ไปนอนบ้านใหม่บ้านไปนอนดอนแดง
ดอนแดงไปอิหยังดอนแดงดอนเดช
แม่น บ้าน เออดอนเดช
ดอนเดชมันไกล
แม่นบ่
มันจอดกันดีกับอัน
ดอน
ดอนดอนเดชได้ไกลกว่า
ครัวเด้มันจอดกัน ครัวมันจอดกันเด้
กลัวแบบใด
ครัวบนอันนั้นเด้
ครัวบ้านคอนกับบ้านดอนเดช
บนอันทาง
เออ
ทางอันรถไฟพลังมาก่อนเด้ครัวที่เขาเฮ็ดทับเลย
จากแล้วบ่เคยเห็น
เห็นแล้ว
อืมเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ
แต่ว่าเฮานี่สิม่วนบ่ฝนตกเด้เนาะเสียดายแต่ฝนตกแรง
ไปพุ่นฝนบ่ตกดอก
ตกคือกัน
ยันว่าตกแต่ในเมืองมุ่นก็มี
บ่ตกคือกัน
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งเคียงกันไปเบิ่ง
สิเที่ยงสิเที่ยงเลยกู
ว้า
นี่ก็เป็นทริปครั้งแรกของพวกเราเนาะทริปทัวร์เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าทางเสี่ยวเผิงอาก้อยเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเฮาก็ครั้งแรกคือกันถือเบาสุก
มอไซค์
เสา
ตัวมาพี่น้อง
ว่าสิอันนั้นมีหน้ามีนวลขึ้นไอ้เผิงจอยกว่าเขาแน่
ว่าสิบ่มาได้เนาะ
กำลังมีน้ำมีนวลแบบชิจอยกว่า
ไป เอาไปหัวหน้ากระซังแล้วก็กลับไปกลับเมื่อไปบ้านน้องหลัดไปหากินปลา
เออ อืม
เออไปพร้อมๆเนาะ
เพราะว่าเพื่อขี่เหือกับผมอันนั้นแต่เพราะว่าเคยไปเลยเทื่อหนึ่ง
เฮาเด้
มันก็บ่ได้มีหยังมันบ่ได้มีหยังเลย
เออบัดไปฮอดพุ่น
ครับ
ไปฮอดพุ่นจักตัดสินเนาะเสี่ยวก็เพิ่นอันนั้นท้อแต่เมื่อวานนี่แหละเพิ่นถอดใจเนาะเพิ่นอยากอยากกลับเห็นถนนหนทางเมื่อวานนี่ <laughs> ขี่อยู่พุ่นสัตว์สัตว์ไปพุ่นขี่อยู่พุ่นสัตว์ไป
ว่านั่น F
พี่
เอฟ ซี ว่าประเทศลาวนี่เบิ่งทรงเจริญกว่าประเทศไทยบ่ <laughs> มีแต่ป่าแต่ดง
โอ้เฮาบ่ได้ถ่ายเห็นตอนอันถนนอัน
เออตอน
หยัง
ถ่ายอยู่ส่องไอ้เผิงเด้อส่องไอ้เผิงเด้อ
ถนน ดุตั้ง
เออไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
ถ่าย
ไปอัน
เฮาบ่ได้ถ่าย
ฮอดหน้ากระซังเฮาก็กลับเนาะ
ฮอดแต่ครึ่งนะนี่บ่เกินสิบห้า
ถ้าอยากนอนก็ให้เขาเข้าไปเฮาก็ท่าเขาอยู่หั้น
เออเดี๋ยวไปว่ากันเดี๋ยวเข้าเมืองโคงพุ่นแหละตอนนี้อยู่เมืองมุ่นเนาะ
กลับไปเบิ่งนี่ก็ได้
เดี๋ยวเฮาสินั่งเรือเรือบักเนาะเรืออันเรือใหญ่นั่นแหละไปบ่ฮู้ว่าเขาสิข้ามให้หรือบ่เนาะเพราะว่า
ฝนตก
ฝนตกมันมื้อวันคืนยามน้ำขึ้นก็มีเนาะบางเทื่อเขาบ่ข้าม
คันตกอยู่นี่ข้ามได้คันตกมาแต่เทิงข้ามบ่ได้
ปากซีก็ตกหนัก
น่ะมันมาพี่
เด้เพราะว่ามันก็ไหลมาแต่พุ่นเนาะไหลมาแต่ปากซี
คันว่าเขาบ่ข้ามหรือเขาก็แต่อยู่นี่บ่หรือกลับ
กลับคืน
กลับ ทางเก่าเมื่อวานนี้
เฮ้
บ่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 เฮายอมอยู่แล้วก็ทาขามก็ได้
ย
บ่ว่านนี่หาทางมันบ่ดีซื่อมันจังสาเนาะ
อืม
อืม
มันมันเป็นทางแดงระหว่างเมืองอัน
สุขุมา
อ่าเมืองสุขุมามาต่อใส่เมืองอันนี้เมืองมุ่นนี่แหละเนาะพอเข้ามาเมืองมุ่นมันก็มีทางอันทางย่างทางอันนี้ลาดนะ
เมืองม่วง น้อยอีเดียวนึงนะก็ฮอดเมือง
มีฮอดเมืองมนเนาะอยู่นี่เนาะหน้าที่ก็เฮ็ดทางไวๆแหน่มันจั่งไปสบาย
มันเป็นเมืองเนาะมันน่าจะทางทางย่างลาดต่อกัน
กูคิดว่าบ่มีได้เมืองอะไรเดะนี่
ว่า
กูบ่ได้คิดเลยว่าสิมีเมืองมนอยู่นี่
แกเมืองมนเมืองมน
เมืองมนและปาโมกบ่ได้เบิ่งในอันแผนที่ปานใด
บ่เคยได้ยินเนาะใช่ปะ
เคยได้ยินอยู่มาแต่เมืองมนเขาไปเรียนอยู่
เคยอยู่เมืองมุ่นเมืองมุ่น
คิดว่าอันมันเป็นบ้านบ่
บ้านนั้น บ้านอันนั้นเด้บ้านเอเด้
เออพูนบ้านเพิ่นอยู่แถวดินแดงพู้น
คิดว่าบ่ได้อันคิดว่าอยู่ภาคนั้น
เออมันต่อกันระหว่างเมืองมุ่นกับเมืองอันนั้นสุขุมา
แบบว่าบ่ต้องต่อของคิดว่าจบในจำปาสักวัดภูนี่ดอนตลาดแล้วก็จบ
เดี๋ยวมันมีสุขุมาไปซองตะอู่บ้านโนนยางโนนแดงอยู่
มาบัดยังมีเมือง
แต่ก็ยังหลายได้หมู่บ้านบ้านใหญ่ๆใหญ่ๆทั้ง
อยู่ในบ้านในดงก็มีเด้
ทางหาเมือง
ยังมี
เออมันออกไป
บ้านมีอาลีอยู่พู้นแหละไปพู้นแหละ
เออมันสิออกไปทางอ่าชายแดนทางอ่าหยังหยังบ่อนหมู่ไปฮะ
ไปซะ ซองตะอู
ช่องตะอูช่องหลายๆช่องหลายทางนะ
หลายสองไปหลายสองหลายกับฝนตกอีก
ตกอีกแล้วนี่
ตกตกก็ไปแล้วมันตกบ่แห้งเราจะเราต้องได้ออกเลย
แล้วนี่
ไปพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทางนำกันเนาะตอนนี้เก็บ เมียนสัมภาระ เครื่องของของเราเนาะ
เอา
เดี๋ยวเราสิอันนี้
ใช่ของ
ของคอยอันดุ่มขาดอันหนึ่ง
นี่ของแก
มันแต่ข้างหลังมันเป็นธรรมดา
แล้วแล้วบ่
แน่ สีไหนแล้วสิเตรียมออกก็โง่เลย
สวัสดีครับพี่นายเป็นไอ้ไส้ทางฝั่งไทยเนาะ
สวัสดีสวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆตอนสิเที่ยง
เริ่ม อ่าร่วมเดินทางทริปทัวร์กับเฮาคือกันเนาะพี่น้องเนาะที่จริงอ้ายเพิ่นเลยเป็นคนก่อตั้งทริปนี้เนาะ <laughs> เฮาถูกหลอกมาซื่อๆดอก
บ่สุกเด้อหรอกไอ้บ่เกี่ยวเด้อ
เออ
เอา ของคืน
เอาอย่างอีกโอ้ย
ตอนตอนเช้า
อ้ายเพิ่นเป็นคนอ่าอ่านัดนัดทริปนี้เนาะนัดกับบ่าวสุกแล้วบ่าวสุกไปตัวต่ออีกตัวเฮามาอีกพี่น้อง
บ่สุกแล้วเป็นตัว
ไปอ้อ
เขาตัวมาแล้วเบื่อ
CKhamseng มา
อืม
หมาเบียร์
อ้ายเพิ่นก็
เอ้ย
ติดต่อมาเพิ่นสิเพิ่นแนวใดเพิ่นก็เดินทางอยู่แล้วนะอ้ายเพิ่น
บรรยากาศดีๆฝนตกครับเดินทางไปน้ำกันครับก็หาเบิ่งครับผู้ใดมักมุมใดมักอ่า feel แบบใดก็ติดตามกันครับก็มีหลายช่องครับอย่างที่เห็นเฮาล่ะครับช่องอ่า
แม่ หลายสองหลายสอง มันก็มีทุกสองแหล้วมาในมื้อนี้
คำ
แม่ก็อยากให้เบิ่งเบิดทุก
หกสอง
มีทุกคน
ช่องนั่นล่ะครับ
หกสองแม่
หกช่องหกคนครับไปนำเบิ่งเอาครับอืมช่อง
หกสองหกคน
CKhamseng ช่องต่างๆล่ะสุดท้ายก็มาโฮมในช่องเบ้าไหนเบิดคือว่าคือเก่าครับ
อืมเอาให้ไปโฮมอยู่ซ่องเจ้าซะ ไปพี่น้องเอาเดินทางนำกันเนาะบ่ระยะห่าง
สิบแปด
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว เตรียมรถอยู่ใส่วะ
แปดเดือน
เอา
อ้าว
กรกฎาคม
นี่เด้
ในรถบ่
กรกฎาคม
<laughs> เตรียมแล้วทุกคน
อันนี้เขาอยู่ที่เมืองมุ่นเนาะทุกคนวันนี้พักอยู่ที่
เดี๋ยว
ในตัวเมืองเลยนะ
ไป
ขึ้น
เรียกว่าเดินทางกันมาหกคนเนาะ แต่ว่ามี
โอ้
ไปดีสวัสดีทุก
ไปแล้วไปแล้ว
เออบ่คักก็ว่าคักนะน้องมาปานนี้สวัสดี
ไป ทุกคนเราออกเดินทางก่อนหมู่ก่อนคู่เนาะ ไปเบิ่งน้ำว่ามันสิหลายหรือน้อยมันสิข้ามได้อยู่บ่ทุกคน เพราะว่าฝนก็ตกบ่หยุดบ่เซาพี่น้องเอ้ย
หนังสืออยู่ไสอยู่กระเป๋าจะบ่
หนังสือหยัง
ซื้อรถ
มีแต่อันทะเบียนสิเป็นบัตรแหละ ก็เขาเอิ้นหนังสือแต่ว่าคันหัวเหลืองๆน่ะบ่แม่น บ่มี
จับ จับแน่นๆ
จับตัว จับแน่นตัวนี้ ไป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 
ไปพี่น้องออกเดินทางเนาะเฮาสิลงไปเบิ่งท่าเรือก่อนเนาะว่าเขา อ่า
ถามให้เฮาบ่
เขาข้ามหรือบ่เนาะ
อุ้ยเบิ่งแต่หน้าเอ้ยพี่น้อง หงเต็มหมดแล้ว ว้าจนเครื่องของ
น้ำท่วมแล้วพี่น้อง
น้ำท่วมเมืองมน
เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งท่าเรือเนาะว่าเขาสิข้ามไหมหรือบ่เพราะว่าฝนตกหนักเมื่อคืนน้ำอาจจะขึ้น
แม่นเบิดมื้อเบิดคืน
น้ำอาจจะขึ้นเนาะ
คลื่นใหญ่คลื่นหลายแล้วก็มันเป็นฟองแล้วเป็นคลื่นสึนามิ
เรือน้อยเฮาเฮาบ่อยากข้ามเรือน้อยพี่น้องเฮาสิถามเบิ่งเรือใหญ่เนาะเพราะเรือน้อยยามมันอันตรายอะนะเฮาก็บ่เคยข้ามแน่เฮาก็เสียวเสียวแน่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้สิลงท่าเรืออ่าเมืองมุ่นเนาะพี่น้องตอนนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยพี่น้องนี่อันนี้เป็นตลาดของเขาเนาะตลาดเมืองมุ่นพี่น้อง
เมืองมนตลาดเมืองมนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยวเราลงท่าเรือนำกันเด้อโอเคพี่น้องไปมานี่พี่น้องตอนนี้ก็ออกเดินทางเนาะเดี๋ยวเราสิลงท่าเรือแล้วสิถ่ายเบิ่งเด้อว่าเป็นจังไดพี่น้องอันนี้คือถนนหนทางพี่น้องออกไปท่าเรือเนาะออกไปท่าบักท่าเรือพี่น้องอันนี้คือหนทางออกไปเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งเขาหน้าอ่าปีเขาเนาะพี่น้องเนาะน้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย
ท่วมแล้วตกมื้อเดียวน้ำท่วมพี่น้อง
เห็นบ่ น้ำท่วมเต็มเลยพี่น้องโอ้เห็นบ่บ่แม่นมือเดียวแหละมันทั้งวันทั้งคืนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มันตกหลายเทื่อแล้วมื้อวานนี่มันก็ตกตกตกคู่มื้อแต่ว่ามื้อคืนนี่หนักพี่น้องตั้งแต่มื้อคืนนี่เพิ่งมาหยุดวังตอนสิบโมงนี่เองพี่น้องฝนเนาะตอนนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าบ่แห้งเนาะแต่ช่วงมันยังแห้งคือมื้อมื้อเช้านี่เองพี่น้องเนาะหนักแห้งอีหลี
ไป
ของทีมงานเฮาทางหลัง
เอ้ยขี่รถชมวิวชมวิวพี่น้องชมวิว
นี่คือถนนหนทางเนาะลาวไต่เฮายังบ่ทั่วถึงเด้อพี่น้องโอเคเดินทางลงท่าเรือพี่น้อง
น้องเขามานี่คือว่ามันเป็นอีกเมืองหนึ่งพี่น้องบ่ได้เมืองเดียวกันเราก็บ่รู้
เมืองเดียว
เมืองเดียวแต่ว่าเขา
แต่ว่ามันเป็นท่าเรือ
โอ้
อันนี้ก็โว้คือกันพี่น้อง
เนาะ คล้ายๆแบบหยุดเป็นจุกเป็นจุกซี้เนาะ
เดาๆเอา
เออหรือว่า
ก็เป็นตลาดเห็นบ่
ตลาดหรือว่าร้านอันนี้บ่อันเด้พี่น้อง
ท่าเรือนี
เอ่อ
ท่าเรือท่าเรือ
เป็นท่าเรือ
ท่าเรือท่าเรือ
เออเรือใหญ่บักใหญ่เลยเด้อถามเขาก่อนอุ้ยน้ำคือหลายคือแห้งแท้ลมไวไว
โอ้ น้ำหลายคักอีหลี
วีน้ำฟองบ่ฟองสิกล้าขึ้นบ่ฮึคันบักใหญ่กล้าอยู่ดอกคันเรือน้อยหั้นเดะอันนี้เขาเตรียมเรือน้อยให้เจ้าเลยเฮ้ย
<laughs> อย่าบ้านสิขี้หน่อยบ่เอานำเด้อ อย่า
สบายดีสบายดี Khamseng บ้านนา
สบายดีเด้ออลิตาสาวผมยาวอืม
ฮ้อนขาบักแล้วนะทุกคน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าเขาสิเขาสิขี่เรืออิหยังกันแหน่
เฮ็ดได้
นั่นเด้เขาเอาบ่เหือหน่อยมาให้เจ้าแล้วเด้ค่ะ
ขี่เรือเล็กนะได้บ่
โอ้เรือน้อยสิ
เออมีแต่อันนั้นหั้นแหละ
เออ
เออรถจักรไม่เรือน้อยเลย
เหือใหญ่ก็มีแต่เมาหั้นแหละ อีแต่ย้านน้ำล่มบ่ล่ม ล่มก็พอล่มพู้
นาทีชีวิต
เฮ้ย
อันนี้ขี่อันตรายเลย
เหือละสองคันสองลำ
ตอนนี้เอาหอดขาบักเรียบร้อย
ท่าหัน ฮอดท่าบักเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาสิ เรือน้อยเรือใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถามเขาก่อน รถรถจักรนี่ ขึ้นลำนี่บ่ โอ้เพิ่นไปอยู่บ่ไปอยู่เนาะ คันละเท่าไหร่
สามสิบ
คันละสามสิบ น้ำขึ้นบ่พอ อู้น้ำขึ้นเนาะ จังไดเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่ได้
<laughs> สิข้ามไปพังนั่นแหละ
ครับครับ
บักใหญ่บ่ได้บ่ใหญ่
ส่วนใหญ่เขาบ่มีรถเขาบ่ไป
เขาต้องหารถใหญ่บ่
เออ
ค่ะรถใหญ่เขาทำขามง่ายดอกบัก มันมีรถใหญ่
เออ รถนี้เขาบ่ค่อยข้ามช่วงนี้นะ
เมื่อสักก็ เอาขั้นเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ
ต้องสะสี่คันนี่ต้องขึ้นสองลำแม่นบ่
ไอ้สองลำเหรอ
ไปสำรับเออก็ปล่อย
คันละสองเนาะ
คนขามดุอยู่วะ
ฮะ
คนขามดุอยู่วะช่วงนี้
ถาม ก็บ่รู้แล้ว
มื้อนี้มื้อนี้ก็มีคนข้ามแล้วบ่
มี
โอ้
กูลงมาจากเสือกับเขาอยู่ตั้งแต่
เออสิไปเอิ้นเอาแล้วเขาว่าสิลง
อืม
ลงมาเลย เขาว่าสิไป
มีเบอร์แล้ว
คันละสามสิบ
อืม
คันละสามสิบพัน
บ่เคยข้ามคือกันได้บักดอก
คัน คันละสามหมื่น
บักใหญ่ก็ต้องท่ารถใหญ่เขาจังสิไปว่าติ
แม่น
เขาสิท่ารถใหญ่บ่หรือแนวใด
โอ้ยบ่ได้ทาก็บ่ได้ไปมื้อๆแล้ว
<laughs> เบิดมือจัก
โอ้ยไปวิธีเช้าข้าวเดียว
เบิดมือจักสิมีจักคันเนาะไปรถใหญ่ก็ได้
บ่เคยข้ามนะก็คิด อันนั้นอยู่พอ
ก็เป็นสังหรอ
บ่เป็นสังเนาะ
เขาใส่เสื้อที่หัก
เนาะ ไป
ไปสัตว์ลองเบิ่งเฮา
เฮ้ยจะได้เนาะ
เขาสิไปนี่
มามามา
สองลำลำละสอง
ลำละสองลำละสอง
พักใหญ่นี่ขามอยู่แต่ว่าต้องเขา พักใหญ่ขาม
ตอนนี้ก็มา คุยกันเรื่องเหือกันเนาะน้ำก็ขึ้นพี่น้องเหือใหญ่เขาก็บ่ไปนะพี่น้องเพราะว่าเขาถ่าแต่รถใหญ่ รถใหญ่เขาขามเทื่อนึงมันสองสามแสนนะพี่น้องเนาะคันหนึ่งนะ แต่เฮาสิไปเฮากับ ไปเหือใหญ่ก็ไปบ่ได้เนาะเขาบ่ไปเนาะเพราะว่าถ้ารถใหญ่ถ้าถ้าสิไปก็ต้องเหมาเสียหลายอีกพี่น้อง เราก็จำเป็นต้องข้ามเหือหน่อยเนาะ
ไปจังไหนนี่เขาไปพร้อมกันเลยบ่
เบรกเบรกก่อน
โอ้ปางเหืออันนี้ครั้งแรก
นี่ขึ้นน้ำขึ้นน้ำกูนี่เออ
เออเออเออก็ได้ อ่า
เออ
ลำนี้ก็ไปพร้อมกันบ่พ่อ
พร้อมกัน
พร้อมกันทั้งสองคัน
เจ้าสิลงมา
ขั้น
บัดตอนเอาออกเขาเอาออกจังไดนี่
ฮะ
บัดตอนเอาออกเขาเอาออกจังได
ไว้รถกับขี่เอารถ
โอ้ โวยรถเอาเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาของข่อยเขาก่อนแม่นบ่
ให้ขึ้นขึ้นเด้อออกแล้ว
ให้มาขามารถนะจ๊ะ เครื่องเครื่องดีๆก็ของมันก็
บอกเราเห็ดแต่น้อยจนใหญ่
มันแปดตัวนี้มันดู
รถคัน
เนาะพอเนาะ เราเห็ดตั้งแต่อายุจักปีนี่ครับบักดิ
บ๊ายบาย
ขับเหือมานี่ตั้งแต่น้อยๆพูบ่ เดี๋ยวเราเฒ่าแล้วว่ะ นี่พี่น้องน้ำคลองเนาะ
เอ้ยก้อยก้อย
ข้ามไปในเมืองยังนี่ เอาก้อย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 
เอฟซีมาถาม
ปวดท้องแล้วก็ปวดท้องแล้ว
อาหารป่า
ใครจะมันบ่ล่มเนาะ บ่ล่มแบบมันบ่มีเกิด เออเบิ่งบรรยากาศเด้อน้ำก็น้ำกำลังมาพี่น้อง
จะไปชนะต่อ
เรียบร้อยจ้า
ไป ตอนนี้ก็ข้ามบักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
กินอิ่ม ยังจังที่หอด กินอิ่มก็มีแห้งดีใจบัดหิวก็ตีกัน
เดี๋ยวเราออกลุยต่อเนาะจากท่าเรือหอดเมืองโขงกันนะจะใกล้เติบบ่สุก
ไกลบ่ไกล
สุกก็บ่เคยมาเทื่อนเลยพี่น้อง
ใช่เคยมา ทางนี้บอก
ทางดีทางดี
เคยมาขันข่อยมาคนเดียวข่อยจับจี
ไปมาไป
พี เอส
ทางดีอยู่เราบัดนี้ประมาณเศร้ากว่าลักเนาะพี่น้องเนาะ เศร้ากว่าลักก็ประมาณ
ไป
ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ
มันคือเก่าเด้
เศร้ากว่านาทีนี่แหละพี่น้อง
ว่าค่ะบ่มีปากบ่
ไปครับ เบิ่งคอยขึ้นครึ่งเด้อ
ห้ามถือตังใช่
ไปพี่น้องออกลุยเนาะโอ้เหืออันนี้เขาจอดไว้เต็มเลย
เออลูกชาย
อันนี้จะเป็นนาจะเป็นท่าท่าเรือเก่าเนาะท่าบักเก่า
ถ้าไปดูนาน
ออกลุยนำกันพี่น้องเมืองโค้งฮอดแล้วอันนี้ฮอดเขตเมืองโค้งซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ทันได้ฮอดอัน อันตัวเมืองเนาะยังใกล้เติบอยู่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลพุ่นแหละ
ใกล้ ออกแต่อันนี้ก็ใกล้ได้ไปหาทางไง
ตอนนี้ก็
ประมาณกิโลบาท
เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าเมืองโค้งเนาะแล้วก็
ผู้พาเกษตรเฮ้ย
บู๊ว่าจะได้ข้ามเกาะ บะอะไรหยัง
ดอนแดงวัดพอน
บ้านคอนดอนเดชหรือบ่พี่น้องต้องไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะเฮาก็สิมุ่งไปนาไปพุ่นแหละ
ถ้าเว็บ
เพราะว่าเฮาเว้ากันกับ
เออ
จุดหมายปลายทางเฮาก็พุ่นแหละบ้านคอนดอนเดชเนาะพี่น้องต้องต้องขี่เรืออีกเทื่อนึงพี่น้อง
เว็บน้อยเฮาอยู่สิรอดอยู่บ่
เนาะต้องขี่เรืออีกเทื่อนึง ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเสี่ยวอาก้อยเพิ่นก็ ย้าน บ่หยังนะเพิ่นว่าบ่อยากอันนั้นปานใดนะพี่น้อง ต้องไปปรึกษากันอีกเทื่อคุยกันอีกเทื่อนึงว่าสิได้ไปหรือบ่พี่น้องเพราะว่าเสี่ยวอาก้อยเพิ่นน่ะอยากถอดใจแต่มื้อวานนี้แหละพี่น้อง นี่ทางเดทางดำพี่น้อง นี่คือทางดำเนาะ เบิ่งน้ำกันพี่น้องลุยน้ำกันเนาะ อันนี้จอดอยู่แล้ว พ่อคนเนี่ยหาอย่างนั้น
ก็หาเห็ดประจานเลย
หาเห็ดบ่
เออก็หาเห็ดนั่นนี่
ไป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 เลย เขาหาอย่างหาเห็ด
เห็ด
โอ้บ่ได้บ่ได้ได้น้อยนึง
โอเค
โอ้น้ำอันนี้น้ำน้องบ่หรือน้ำอย่างนั้น
เดี๋ยวหาเห็ด
เขาหาเห็ดเนาะ ลุย
ไป เรียบร้อยเฮาพี่น้อง
ไผว่าเว็บลอยออกทริปบ่ได้นะพี่น้องเนาะมาเบิ่งน้ำกันเนาะ
ได้ทั้งสองคน
สองคันโมเมนต์คันเฮาบุญพี่น้องคันหลังเพิ่นกับเว็บลอยเนาะ
มาทุกคน
เดี๋ยวทาเบิ่งอีพี่น้องอ่าทริปหน้าเนาะ บางเทื่อเนาะพี่น้องเนาะอาจจะอาจจะได้ขี่เว็บลอยอีกพี่น้องทั่วลาวเหนือเนาะพี่น้อง สิให้บ่าวซุกเพิ่น
น้ำมันเท่าที่เอ้ย
ฮะ
บ่บ่นี่จะเติมน้ำมันเกือบแล้ว
โอ้ยังหลายอยู่ ยัง ใกล้เครื่องอีก ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ไปทาหน้ากระซังเด้อทางไปโลด
โอ้ยงามมันดีเลยแหละ มันคืออยู่ร่อยเนาะเนาะ
อันนั้นน่าจะเป็นภูเขาทางอ่า ชายแดนนั้นทางเมืองอัตตปือเฮาพุ่นพี่น้องเมือง แบบภูเขาแบบซ้อนกันแบบหลายๆลูกหลายสิบลูกนะพี่น้องเนาะซ้อนกันซ้อนกันเนาะพี่น้อง
มันดิ
ยามนี้ก็จะหมอกลงหลายในพี่น้องเฮ็ดให้วิวธรรมชาติงามเพราะว่าหน้าฝนเนาะหมอกลง ลงตามลงภูเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ใบหยางสีเขียว
นี่เป็นหญ้าเขียว แบบทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วมอบให้แม่นหน้าหน้านี้เลยพี่น้องหน้าฝนเลยเนาะ แต่ว่าการเดินทางอาจจะยากลำบากแน่เพราะว่าฝนตกนะพี่น้องแต่ว่าทริปทัวร์ในส่วนหลายทริปทัวร์ออกหน้าฝนนี่แหละพี่น้องแบบคักนะม่วนแบบ
มันก็ บ่ยาก นะ
ลุยลุยดีนะพี่น้องเนาะ
การเดินทางมันหักบ่ยากพี่น้องได้แต่ว่ามันเปียกคือก็สินำมาที่ใด
ไอพี่น้องบ่อะไรเยอะห่างมีแต่ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ไปติดตามรับชมคลิปหน้า อี พี หน้าไปเลยพี่น้องลุยกันเมืองโขงนะพี่น้องบ้านคอนดอนเดช ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ เสี่ยวก้อยไปเดินแซงยาบนดาวพสิทาอยู่หน้ากระสังเด้อไปโลดที่เจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็โจ้ไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายสบายดี
มาโคเรมา บ๊ายบาย